ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
<laughs> สจ
สวยจัง
ดูกี่ครั้ง
ก็ไม่เบื่อ
ถ้าไม่เชื่อ
ให้รีบมาดู
<laughs> ลองดูครับ <laughs> อีกคนหนึ่งแย่อีกคนหนึ่งร้อง <laughs> เย็นไหมครับ
เย็นมากครับ
<laughs> ยังเย็นเหมือนเดิม <laughs> อันนี้น้ำจากธรรมชาตินะครับแล้วมนุษย์เราก็ขาดธรรมชาติไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นี่ ท่านถ้าท่านอยากได้ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ไม่ว่าจะสายน้ำตก ท่านต้องมาที่
น้ำตกตาดโตน
อุทยานแห่งชาติ
ตาดโตนจังหวัดชัยภูมิ
นี่เด้อสิบอกให้
เด้อสิบอกให้
<laughs> อาจจะเบิ่งกันหน่อยครับ
ครับผมครับ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนของจังหวัดชัยภูมิ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ถือว่าคนทั้งประเทศนี้นะครับประเทศไทยเราเนี่ย รู้จัก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อน อุทยานแห่งชาติตาดโตนก็จะรองรับผู้คนที่อยากสัมผัสกับธรรมชาติ ได้ตลอดเวลาต้องเรียนถามหัวหน้าตินนะครับว่า วันนี้พี่น้องเราให้ความสำคัญกับอุทยานแห่งชาติตาดโตนเนี่ย ปีปีหนึ่งเขาหลั่งไหลเข้ามาเท่าไหร่นะฮะ
ชื่อตินนามสกุลวงดินยอนะครับตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษครับอุทยานแห่งชาติตาดโตนเนี่ยนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่ มีความโดดเด่นในเรื่องของน้ำตกนะครับก็คือแห่งนี้เองครับ
ครับ
เป็นน้ำตกตาดโตนที่เรายืนอยู่ เป็นน้ำตกที่ ใกล้เมืองที่สุดนะครับใกล้อำเภอเมืองชัยภูมิมากที่สุดดังนั้นแล้ว จึงเป็นที่รู้จักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากในปีหนึ่งๆนะครับก็คือ ตกปีหนึ่งก็ แสนกว่าถึง200,000 คนนะครับต่อปีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของจุดเด่นของที่นี่นะฮะก็คือ อุทยานของภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เลยนี่เป็นป่าเต็งรังนะครับทำให้ มีน้ำไหลไม่ตลอดทั้งปีนะครับพ้นจากหน้าฝนไปไม่นานน้ำก็แห้งนะครับแต่ที่นี่เราโชคดีนะครับถือว่าเป็นความโชคดีที่เรา มีเขื่อนอยู่ด้านบนนะครับก็คือเขื่อนลำปะทาวนะครับซึ่งเราสามารถที่จะประสานงานให้ปล่อยน้ำลงมาให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มี ที่เล่นน้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับได้โดยที่ นับว่าใกล้เมืองด้วยแล้วก็มีจุดเดียวที่เล่นน้ำได้ทั้งปีด้วยครับ ครับผม
จนบางคน ล้อเลียนว่า น้ำตกตาดโตนนี่ไขก๊อกได้
ประมาณนั้นครับมีสวิตช์ปิดเปิดได้ครับผม
นะ นี่คือส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือน้ำตกตาดโตนนะดึงดูดผู้คนมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในส่วนของพื้นที่ป่าประมาณแสนเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณ130,000 ไร่ครับตรงนี้ครับก็จะมีทั้ง
เนาะ
สภาพป่าดั้งเดิมนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่นะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับเรามีการจัดการนะครับที่ทำกินให้พี่น้องราษฎรในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับทั้งอุทยานและเขตรักษาพันธุ์
ครับ
อุทยานนี้เขาเรียกว่ามาตรา 64 นะครับซึ่งสามารถที่จะจัดสรรที่ดินทำกินให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วเนี่ย แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขเนี่ยได้อยู่อาศัยทำกินทำการเกษตรในพื้นที่อุทยานได้โดยไม่บุกรุกต่อนะครับโดยไม่ซื้อขายเปลี่ยนมือทำตามเงื่อนไขเราจะให้ท่าน
อ่า
ทำกินอยู่ได้โดยปกติสุขไม่ต้องมาทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อีกแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ รายได้ที่เข้ามาที่อุทยานปีประมาณเท่าไหร่เปิดเผยได้ไหมครับ
ตัวนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับก็ประมาณบวกลบประมาณ8
ครับ
ถึง 10 กว่าล้านนะครับประมาณนั้นครับ
ครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับ อยู่มานานแล้วแล้วก็ ในยุคของท่านนะก็เชื่อว่าจะต้องสร้างกิจกรรมอะไรให้มันแบบดีเด่นมากขึ้นกว่านี้หรือเรียกร้องหรือจัดกิจกรรมปลูกป่าเสริมตรงเนี้ยเพิ่มเติมเข้าไปอีกทุกโอกาสอำนวยใช่ไหมฮะ
เรามีโครงการนะครับซึ่งเรากำลังอยู่ระหว่างการออกแบบนะครับก็คือการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่ง
อ๋อ
เรามีการทุกวันนี้ครับมันนักท่องเที่ยวกระจุกตัว
ครับ
อยู่บริเวณตัวน้ำตกอาจจะอยู่จุดเดียวนะครับทีนี้เราก็มีโครงการที่จะทำบอร์ดวอล์กยาว
อ๋อ
ตลอดริมลำน้ำนะครับเพื่อให้กระจายตัวนักท่องเที่ยว ลงเล่นน้ำจุดต่างๆได้โดยที่ไม่แออัดนะครับ แล้วก็ด้านการปลูกป่านะครับ CSR หรือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็จัดเป็นกิจกรรมตลอดอยู่แล้วนะครับในช่วงก่อนฤดูฝนนะครับถ้ามีพื้นที่ที่มัน เราต้องไปปลูกบำรุงพืชป่าหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะ มีส่วนร่วมกับชุมชน อยู่แล้วนะครับครับผม
ก็สรุปว่าในยุคของท่าน เรื่อยไปในปัจจุบันสู่อนาคตเนี่ย จะต้องทำให้อุทยานแห่งชาติตาดโตนดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ครับ
ไม่แย่กว่าเก่า
ครับผมครับพยายามทำให้เต็มที่ถึงความสามารถครับครับผม
นะ ที่ท่านเคยบอกว่าอุทยานแห่งชาติตาดโตนเนี่ย ถือว่าเป็นเบอร์ top ของอีสานในการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาถูกต้องไหมฮะ
ครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตนเนี่ยเราจะ มีจุดเด่นก็คือน้ำตกก็คือเล่นได้ทั้งปี ฉะนั้นกลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงแต่ปีใหม่นะครับมกราคมกุมภามีนาเมษาก็คือสงกรานต์นี่พีคเลย
อืม อ่า
นะครับ เราจะ อาจจะยังไม่ได้ไปแข่งขันกับอุทยานที่เขา เน้นช่วงฤดูหนาวนะครับของเราจะไม่มีจุดชมวิวกลางเต็นท์สวยๆหรือว่าเหมือนที่อื่นแต่ว่าเราจะเน้นด้านการท่องเที่ยวด้านการเล่นน้ำช่วงฤดูแล้งนะครับ
ครับ อืม อ่า
ซึ่งที่อื่นไม่มีแต่เราจะมี
อ่าอ่า
นี่คือจุดเด่นครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เดินมาเจ้าที่ซึ่งอยู่มาเก่าแก่ท่านก็ให้ความรู้ว่า ตาด ตาดคืออะไรภาษาอีสานตาด
ตาดก็คือพื้นที่ที่เป็นหินหรือเป็นดินที่มันที่ราบๆนะครับ
อ่า
ตาดก็คือตาดเหมือนน้ำตกเราเนี่ย มันจะไม่เป็นแอ่งลึกนะครับมันจะเป็นตาดเรียบๆแล้วก็มีน้ำตื้นๆให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำนะครับทำให้เรามีนักท่องเที่ยวที่เป็นเด็กเป็นคน
อ่า อ่า อ่า
ที่มีอายุก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ
ครับ
ทุกอายุครับ
อ่าโตนโตนคือกระโจน
โตนคือกระโจนครับน้ำกระโจนลงมานะครับเป็นเขาเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่าโตนนะครับโตนหรือกระโดดหรือกระโจนนะครับตรงนี้ครับตาดอยู่ข้างบนนะครับนี่โตนลงมาครับ
อ่า
ตรงนี้ครับ
ถามเอาความรู้นิดนะครับว่า หัวหน้าก็ไปอยู่มาหลายที่นะครับ เสียงน้ำตกเสียงของน้ำตกที่มันตกเนี่ย เสียงมันแบบนี้ทั่วทุกอุทยานไหมฮะ
ในบริเวณที่เป็นหุบเขาตรงนี้ครับ
ครับ
ถ้ามันเงียบๆดึกๆเนี่ยจะได้ยินค่อนข้างดังเลยครับ
อ่า
ครับจะได้ยินเสียงของน้ำตกซึ่งบ้านพักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนนะก็ได้ยิน
เนาะ
นะครับทำให้เราสามารถที่จะนอนฟังเสียงน้ำตกได้ตูมตูมตูม
อืม อ่า มีความสุข
นั่นคือมีความนี่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ครับ
เสน่ห์นะ
ครับ
เสน่ห์ที่ดึงคนมา
ใช่ครับ
แล้วมันมีไหมว่า ฟังเสียงน้ำตกแล้วไปตีเป็นหวยได้
อันนั้นก็แล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคลครับผม
<laughs> ครับนี่ก็คือ เรื่องราวนะครับของอุทยานแห่งชาติตาดโตนที่ จังหวัดชัยภูมิเป็นอุทยานที่ถือว่า ไม่ได้น้อยหน้าใคร ในเมืองไทยนะครับและทำให้พี่น้องหลายคนที่มาเที่ยวมาพักผ่อนแล้วพึงพอใจ ก็ถือว่าเป็นงานบริการนะที่เราต้องดูแลรักษา และทำให้คนมีความสุขกลับไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสียงตินะครับเสียงอะไรต่างๆที่เขาวิจารณ์เราก็นำมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น
ครับ
ชาติที่แล้วเราเป็นเนื้อคู่กันแต่ชาตินี้เราแค่เป็นนิ้วคู่ <laughs> ใช่ไหมหัวหน้า
ใช่ครับ
<laughs> ชัยภูมิภูมิใจที่ได้มาเจอ ธรรมชาตินะ เบอร์เลยที่เมืองนี้ อุทยานแห่งชาติตาดโตนของเรามีเสียงน้ำนั้นไหลทั้งปีเชิญมาที่อุทยาน
ตาตูน
<laughs> แต่ ขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจง
เจริญ
ประเทศไทยของเราก็จง
เจริญ
อุทยานแห่งชาติของเราก็จง
เจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง